วันนี้มาตลาดนัดพระเครื่องชุมพวง นี่พระเครื่องเยอะมากเลยนะคะ เห็นไหม ตลาดนัดพระเครื่อง จะมีเสียงรถ เสียงรถวิ่งผ่านไปผ่านมานะคะ นี่พระเครื่องมีหลากหลาย พระเครื่องมีเยอะนะคะ นี่มีหลากหลายแล้วแต่ชอบ มาดูมาชมกันได้นะคะ ใครอยู่ใกล้ๆ นี่ พระเครื่อง พระเครื่อง มีหลายสายหลายเกจินะคะ ใครชอบถูกใจก็มาเลือกมาดูมาชมได้ เสียงรถจะดังนะคะนี้ เสียงรถดังมาก อยู่ติดทาง ติดทางนะคะ นี่ พระมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ใครชอบสายไหนมาดูมาชมกันได้ นี่ พระเครื่องชุมพวง นัดทุกวันศุกร์นะคะ นี่ พระเครื่องสวยๆ ใครชอบสายไหนมาดูมาชมกันได้นะคะ พระเครื่อง มีเยอะมากมาย นี่ ชอบสายไหนมาดูมาชมได้
นี่เฮงเฮงอ่ะ
โอ้ นี่สมเด็จเฮงเฮง
ว้าสมเด็จอาจารย์เฮงมีที่นี่ที่เดียว
โอ้หายากนะ มีที่นี่ที่เดียวที่ชุมพวงนะคะ
เฮงเฮงนี่
เฮงเฮง
ว้าเขาเท่แต่ว่า
เออ สมเด็จ
อ่า
สวยๆนะคะนี่พระเครื่องสวยๆ ใครชอบสายไหนมาดูมาชมได้
นี่อ่ะพระอยังงี้ก็มีเนาะ
สมเด็จจารย์เฮงที่นั่นไงที่แก
สวยเนาะ อ๋อสมเด็จจานเฮง
อืม
โอ
เนาะ
้
สมเด็จจานเฮง
ฝังชื่อเลยเนาะ
เออ
เป็นตะกรุด
อืมเออเออ
เออ
ทำตะกรุดเป็นหนังสือเออ
ทำ ทำตะกรุดเป็นหนังสือ
ขอทาน
ดีเนาะ นี่ พระสวยๆทั้งนั้นเลย นี่ วันนี้ หมานยังตา หมานยัง
ยังเลยยังเลย
นี่ ตายังเลยวันนี้ วันนี้เงียบเหงานะวันเนี้ย
อยู่แต่สาย
วันนี้ วันนี้เงียบ นี่นางกวักด้วยนะคะ วันนี้เงียบเหงา นี่มาชมมาดูกันได้นะคะ พระเครื่องชุมพวง ใครสายพระเครื่องมาดูมาชมได้ นี่ นางพญาก็มีนะคะ สมเด็จสวยๆอยู่ที่ความชอบถูกใจ อันนี้อะไรล่ะนี่อ๋อ
ลัทธินี่
ปลัดขิก นี่ สวยๆ งาช้างก็มีนะคะ นี่สมเด็จ สมเด็จปกโพอันนี้หลวงพ่อกลวยใช่ไหมเนี่ย ใช่นะ ปกโพหลวงพ่อกลวยเนื้อสีแดง เนื้อสบู่เลือด นี่สวยๆ ใครชอบสายพระเครื่องมาชมมาดูกันได้ นัดพระเครื่องชุมพวง วันศุกร์นะคะ มีทุกวันแต่วันศุกร์คนจะมาเยอะ ขอบคุณทุกการรับชมจ้า